ที่ไทยคุมเข้มมากๆตลอดแนวชายแดน อย่าทำอย่างนี้นะครับ มันไม่คุ้มเลยจริงๆ สบายดี สวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
ทุกวันนี้เราได้ข่าวมาเลยนะครับ ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น คือตลอดเขตชายแดนของไทยเนี่ยนะครับ คือติดฝั่งพม่าแล้วติดฝั่งลาวกันเองเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาที่ประเทศไทย ลักลอบกันเข้ามาโดยตามด่านธรรมชาติ มันไม่คุ้มเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจับได้กันทุกวันเลย แล้วมีข่าวออกมาทุกวัน แต่การลักลอบอย่างนี้มันทำให้ระบบมันเสีย ตอนนี้เรากำลังจะควบคุมสถานการณ์กันได้ดีอยู่ ลาวเองก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับ มีแต่ผู้ที่เข้ามาในประเทศ ส่วนไทยเองก็เหมือนกัน ตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่หนึ่งคน เรากำลังรอดูว่าผู้ติดเชื้อคนนี้ในสองอาทิตย์เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดหรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าคนในประเทศของเรายังคุมได้อยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าทางเขตแดนของพม่านะครับ มีความยาวถึง สองพัน กว่ากิโลเมตรด้วยกัน นั่นก็คือควบคุมไปถึง สิบ จังหวัดด้วยกัน อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับ ก็คือพม่าเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่เนี่ยค่อนข้างสูง วันหนึ่งเนี่ยนับเป็นร้อยกว่าคนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้แทบที่จะควบคุมกันไม่อยู่แล้วก็ไอสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าแรงงานของเมียนมาเนี่ยก็จะลักลอบเข้ามาที่เมืองไทย นั่นคือสิ่งที่เราอะต้องช่วยกันดูแล ทางการตรวจการเข้มนะครับ มาตรการของทางการก็คือให้ทุกจังหวัดเนี่ยทุกแขวงทุกเขต แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยช่วยกันเฝ้าดูแล ทุกเขตทุกมุม เพราะว่าทุกคนเนี่ยกลัวการระบาดของโรคเนี่ยแม้แต่คนหรือสองคนเนี่ยที่ลอดลอดเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าเชื้อโรคอันนั้นน่ะไปอยู่ที่ไหนและกระจายไปได้ยังไง อันนี้มันไม่คุ้มเลยจริงๆนะครับ ขอให้อย่าทำเลยนะครับ ขอวอนนะฮะว่าเพียงแค่คนหรือสองคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้ระบบของทั้งประเทศเนี่ยเสียหาย แล้วก็ที่ลาวเองเราก็ได้ข่าวมาก็คือมีผู้ลักลอบนะฮะเข้ามาจากทางด้านด่านลาวนะ ซึ่งเป็นคนไทยที่นำแรงงานผิดกฎหมายเข้ามา อันนี้ก็ถูกจับได้ที่ด่านอุบลราชธานีนะครับ ทั้งหมดมี สิบสี่ คน เป็นชายเจ็ด และก็หญิงเจ็ดเดินทางมาจากสปป.ลาวนะครับ ทางช่องสิ่งสัมพันธ์เมืองชนะสมบูรณ์ แล้วก็เข้ามาทางอำเภอโขงเจียมฝั่งไทย มีรถตู้มารับเป็นช่วงต่อๆไปนะฮะ เพื่อที่จะเข้ากรุงเทพ เหตุการณ์นี้จับได้ตอนตีหนึ่ง ในส่วนของคนไทยที่เป็นต้นตอในการนำพาแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาเนี่ย ก็จะต้องถูกดำเนินคดีต่อไปนะฮะ มาตรการเข้มมากขึ้นของทางการก็ออกมาบอกว่า เหตุเกิดขึ้นมาจากคนไทย คนไทยต้องการแรงงานก็เลยเป็นช่องทางในการที่จะพาแรงงานมาแบบผิดกฎหมาย จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่ากักตัว เพราะฉะนั้นมาตรการอะไรบางอย่างของคนไทยจะบอกว่ายุติได้ไหมที่จะเอาแรงงานเข้ามาเห็นไหมครับ มันเกิดความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาก็เพราะผลของการกระทำนั้นๆที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ระบบที่กำลังจะดีถูกเอามาไตร่ตรอง เอามาหยุดคิดแล้วก็ระงับ ผมกำลังจะบอกว่าทางการของไทยเนี่ยตำรวจของไทยเนี่ยตรวจตราทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ อันนี้มันไม่คุ้มกันเลยนะครับในสิ่งที่กำลังจะทำเหตุการณ์อันนี้ก็คือต้องเข้าไปถูกจับได้แล้วก็ดำเนินคดีนะฮะทำประวัติส่งกลับไปที่ตม.ของทางฝั่งลาวเพื่อดำเนินคดีกันต่อไปตามข่าวเนี่ยบอกมาว่าทุกคนโดนเรียกเก็บเงินคนละ สี่พัน บาท คุณต้องเสียเงินเสียทองเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเสี่ยงกับการที่คุณไม่มีใบตม.ประทับอยู่คุณมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วคุณต้องหลบๆซ่อนๆแล้วคุณจะไปไหนก็ไม่ได้จุกถูกจับได้ก็ผิดกฎหมายอีกต้องดำเนินถูกดำเนินคดีที่เมืองไทยแล้วก็ต้องกลับไปแล้วก็โดนลงโทษที่เมืองลาวอีกที่ที่ประเทศลาวอีก อันนี้มันไม่คุ้มเลยครับก็คงอยากจะขอวอนนะครับกับทุกๆคนที่ตอนนี้มาตรการของเราทำได้ดีมากๆอยู่แล้วเราหวังว่าในอนาคตอันใกล้ๆเนี่ยจะด่านจะเปิดขึ้นการผ่อนผันเนี่ยมันจะมีมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยวิธีการแบบนี้แล้วเนี่ย เราว่ามันก็จะทำให้ระบบทุกอย่างเนี่ยมันเสีย แล้วถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นเนี่ย การเปิดด่านก็จะเป็นสิ่งที่ยากมากขึ้น แม้แต่ในแนวชายแดนในแนวตะเข็บชายแดนที่จะทำการค้าไปมาหาสู่กันเนี่ยก็จะทำให้ยากมากยิ่งขึ้น คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆกันนะครับคอยสอดส่องขอให้พวกเราช่วยกันดูแลกันนะครับ